วันนี้ป้าแก้วไป ในเมืองมานะคะ ไป ทานอาหารร้านไทยมานะคะ ร้านนี้ จะอยู่ อยู่อีกมุมหนึ่งเพราะว่าร้านนี้เป็นเป็นร้านที่แก้วเคยไปทาน แล้วทีนี้ ตลาดเปิดตรงนั้นเขาปิดลงนะคะ ก็เลยตามหาร้านนี้ไม่เจอทีนี้ตามหาร้านนี้เจอแล้วนะคะ ก็เลยมาที่นั่งกว้างขวางนะคะ ที่นั่งเยอะนะคะบรรยากาศก็โอเคเลย อาหารก็อร่อยได้เยอะนะคะ ไม่แพงด้วย นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาดูตรงนี้นะคะ เขาเป่าเรียกอะไรเป่าปี่สวิตเออ สกอต มาค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องนี้นะคะ สมาชิกท่านนี้บอกว่าเธอคบหากับฝรั่ง นะ เธอถามป้าแก้วว่าการคบหากันเนี่ยจำเป็นไหมที่ ยังไม่เคยเขายังไม่เคยบินมาหาเราแต่เขา ส่งเงินให้เราใช้ทุกเดือนแล้วเรา เขาให้เราบินไปหาเขาเพราะว่าเขาไม่สะดวกในการที่จะบินมาไทย เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการ อันหนึ่งที่ที่เขา ต้องดูแลงานนะคะแล้วเขาไม่อยากทิ้ง ทิ้งงานของเขามาแต่เขาต้องการให้เธอไปหาเขาระยะเวลาที่ติดต่อกันมาก็ประมาณหนึ่งปีกับอีกสามเดือนเธอถามป้าแก้วแบบนี้นะคะว่า ยังไม่เคยเจอกันเนี่ย แต่ว่าวิดีโอคอลคุยกันทุกวันแล้วเขาส่งเงินมาให้ใช้ตั้งแต่เดือนแรกนะคะเดือนละสามหมื่นจนจนกระทั่งถึงวันเนี้ยเขายังไม่หยุด ให้เงินเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะ จ้างเอเจนซี่ทำให้นะคะ จะไปดีไหม ถ้าถามป้าแก้วก็คนเรานะคะทุกวันนี้คือไม่ลองไม่รู้นะคะก็ลองไปใช้ชีวิตดูนะคะลองลองลองไป ไปอยู่กับเขาดูว่าเออนะ ไปกันได้ไหม นะ อยู่กันได้หรือเปล่าไปศึกษานิสัยใจคอกัน เพราะว่าเขาก็มีเหตุผลว่าเขามาไม่ได้ยังไงป้าแก้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะว่าทำไมเขามาไม่ได้เพราะว่า ในการที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะ เจ้าของธุรกิจที่ที่ไม่ใหญ่นะคะไม่มีคนดูแลแทนจะปิดร้านปิดกิจการก็ไม่ได้เนาะ ก็ก็ลองไปดูก็ไม่เสียหลายนะคะเราจะได้ไปดูที่ทางดูเขาด้วยดูบ้านเมืองเขาด้วยนะคะดูนิสัยใจคอว่าเออเป็นเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรนะ แต่ป้าแก้วมีคำเอ่อป้าแก้วคิดว่าน้องคงมีคำตอบอยู่แล้วล่ะว่าอยากไปหรือไม่อยากไปนะคะเพียงเพียงแต่มา confirm เฉยๆนะว่าเอ่อไปดีหรือเปล่านะคือเพื่อเพื่อความแน่ใจนะคะอีกอย่างหนึ่งป้าแก้วขอบคุณที่ที่เข้ามาปรึกษาป้าแก้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาจ้างเอเจนซี่นะคะในการรวบรวมเอกสารหรืออะไรคือเขาจะคล่องกว่านะคะ ก็ไปดูไม่เสียหลายนะคะ แต่ที่น้องถามป้าแก้วอีกอันหนึ่งว่าน้องจะพาลูกไปได้ไหม เพราะว่าน้องมีลูกติดสองคนอายุ ห้าห้าขวบกับอายุ แปดขวบนะคะ อันนี้ป้าแก้วไม่แนะนำว่าให้น้องเอาลูกไปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงดีกว่าคือเราไปศึกษาดูใจเขาก่อนนะคะอย่าเพิ่งพาลูกไป เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าตัวจริงๆของเขาเป็นอย่างไรไปไปแค่ตัวเองก่อนดีที่สุดเผื่อ เกิดเหตุฉุกเฉินหรือไม่คาดฝันนะคะเราจะได้คล่องตัวในการที่เราจะปลีกตัวออกไปหรือไปขอความช่วยเหลือนะคะแต่ถ้าเอาลูกไปด้วย อันนี้ป้าแก้วไม่ได้พูดให้กลัวนะคะเพียงเพียงแต่บอกว่าเออ ไปดูก่อนนะคะ ผู้ชายบางคนโอเคเขาปากเขาบอกว่าเขารับลูกเราได้แต่อันที่จริงแล้วเขาเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ที่ที่เราจะเอ่ยถึงลูกเราบ่อยๆหรือว่าเราพาลูกเราไปหาเขาเลยเพราะว่ามันเป็นการเจอกันครั้งแรกนัดเดทกันเขาต้องการศึกษาเราโดยตรงนะคะยังไงก็ลองดูอันนี้เอ่อเรื่องเรื่องว่าจะไปคนเดียวเนี่ยป้าแก้วเห็นด้วยแต่เรื่องที่จะเอาลูกสองคนไปด้วยอันนี้ป้าแก้วไม่เห็นด้วยนะคะยังไงสมาชิก ใน เพจป้าแก้วมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร นะคะ